สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการสะพานสายรุ้งกันอีกครั้งนะคะ ซึ่งในสัปดาห์นี้รายการของเราก็ยังนำเสนอสาระน่ารู้เกี่ยวกับเด็กๆอีกเช่นเคยค่ะ และในบรรยากาศคลึกครื้นของงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสาม นี้ คุณผู้ชมเลือกซื้อหนังสือให้ลูกๆกันบ้างหรือเปล่าคะ เพราะว่าหนังสือนั้นนับได้ว่าเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดอีกคนหนึ่งของเด็กๆเลยล่ะค่ะ หนังสือคือต้นทุนชีวิตที่ดีที่จะช่วยให้เด็กๆมีความคิดจินตนาการ ช่วยเปิดโลกของเขาให้กว้างขึ้น และยังกระตุ้นเด็กๆให้เกิดการเรียนรู้ได้อีกด้วยค่ะ ดังนั้นแล้วช่วงแรกของรายการสะพานสายรุ้งในวันนี้ คุณพิภพธงชัยขออาสาพาคุณผู้ชมมาพบกับคุณแม่ท่านหนึ่ง ที่มีความสุขในการเลือกหนังสือมาให้ลูกๆอ่าน และด้วยความรักความห่วงใยที่มีต่อลูก คุณแม่ท่านนี้เพียงคนเดียว ก็จัดสรรหนังสือมาให้ลูกๆของเธอได้อ่านมากกว่า สองหมื่น เล่ม จนเกิดเป็นห้องสมุดในบ้านที่มีชื่อน่ารักน่ารักว่า Apple Tree นี่คือความอัศจรรย์ของความรัก และพลังสร้างสรรค์ของการอ่าน ที่คุณผู้ชมสามารถติดตามชมได้ในตอนนี้เลยค่ะ
ก็ดีใจนะฮะที่เจอคุณแม่ ที่สนใจ ในเรื่องหนังสือ ที่จะให้ลูกตัวเองอ่าน
ค่ะ ค่ะ
มีลูกกี่คนนะ
มีสองคนค่ะ
อ่านกี่ขวบแล้วตอนนี้
คนโตเก้าขวบอะค่ะคนเล็กประมาณหกขวบค่ะ
อ่าทันทีที่ลูกคลอดออกมาเนี่ย เด็กออกมาเนี่ย ให้จับหนังสือเลยเปล่า
ก็จะเป็นหนังสือสำหรับเด็กเล็กๆอย่างเวลาอาบน้ำอะไรเงี้ยก็ให้หนังสือยางหนังสืออะไรที่มันแบบสามารถลงน้ำได้ใช่แบบที่เหมือนกับว่า
อ๋อนี่เล่นหนังสือยางด้วย
<laughs> หนังสืออะไรที่มันเป็นโฟมเป็นอะไรเงี้ยค่ะมันเป็นของเล่นแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยหนังสือเนี่ยถ้าเราปลูกฝังให้ลูกรักการอ่านเนี่ยได้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับว่า
<laughs> ยังสนใจขนาดนั้นเลยนะ
เป็นต้นทุนที่ดีให้กับเขาอะค่ะก็เลยตั้งใจไว้ว่าอยากจะให้ลูกรักการอ่าน ค่ะ
อืมแล้วผลเป็นไง
ผลเนี่ยโอ้โห เรียกได้ว่าตอนแรกอ่ะ
ลูกของตัวเองเนี่ยนะ
ใช่เหมือนกับว่า ตอนแรกคาดหวังว่าอยากจะให้ลูกแค่แบบอ่านหนังสือบ้างอะไรเงี้ยไกลไปไปไปมามาคนเล็กเนี่ยชอบอ่านหนังสือมากเลยอะค่ะ
อ่ะแล้วคนโต
แบบอ่านตอนเช้าตอนเย็นคนโตเนี่ยคืออ่านเฉพาะก่อนนอนแต่คนคนเล็กเนี่ยคือแบบเรียกได้ว่ากระหายหนังสือใช่เรียกติดหนังสือเลยแต่
เรียกติดหนังสือ กระหายอยากเลย
คนโตเนี่ยจะอ่านเฉพาะการ์ตูนความรู้ แต่คนเล็กเนี่ยก็คือจะอ่านเกือบทุกประเภทเลยใช่
ความแตกต่างอันนี้สังเกตมันเป็นเกิดจากอะไร
ค่ะความ ความ ความแตกต่างเนี่ย คิดว่าโดยส่วนตัวเนี่ยเกิดเกิดจากพื้นนิสัยเขาด้วยอะค่ะ เราก็เลี้ยงมาเหมือนกันแต่ว่าคนโตเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเขาโตขึ้นเนี่ยเขาโดนมีสิ่งเร้ารอบกายเขามากขึ้นเขาต้องไปทำกิจกรรมกีฬานู่นนี่นั่นก็เลยดึงเวลาสำหรับการการหนังสือเข้าไป
ไม่ไม่ผมเอาเอาเฉพาะก่อนส่งเข้าโรงเรียน
อ๋อก่อนส่งเข้าโรงเรียนใช่ไหมคะ
อ่าเอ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 าช่วงนี้ก่อน
ก็คือเหมือนกับว่ารู้สึกว่าอ่าเป็นเพราะว่าตัวเขาเองด้วยเพราะว่าเราอ่านหนังสือมาตอนเด็กๆเนี่ยก็คืออ่านหนังสือให้ลูกฟังก่อนนอนทุกวันอ่าน
คุณพ่ออ่านไหม อ่านคุณพ่อก็เป็นนักอ่าน
ค่ะคุณพ่อคุณพ่อเนี่ยเป็นอ่านมากกว่าตัวเองอีกตัวเองเนี่ยไม่ใช่หนอนหนังสือตัวยงนะคะแต่ว่ามีแนวคิดอยากให้ลูกรักการอ่านแต่พ่อเขาเนี่ย ตอนเด็กๆเคยทำห้องสมุดด้วยเขาบอกรักการอ่านมากเลยพ่อเขาก็เป็นพวกนักวิชาการ
คุณ คุณแม่มารักการอ่านตอนอายุเท่าไหร่ตัวคุณแม่
หนูก็แบบตอนเริ่มแบบโตโตตอนนี้หนูก็แบบเออชอบชอบอ่านหนังสือนู่นนี่นั่นแต่ว่า อ่าพ่อเขาเนี่ยจะแบบมีห้องสมุดของตัวเองเลยตั้งแต่เด็กเลยหนูว่าอินแต่ไม่อินขนาดนั้น
แล้วคุณแม่ได้แรงบันดาลใจจากคุณพ่อหรือตัวเอง
ใช่ก็ทั้งตัวเองแล้วก็ทั้งพ่อด้วยอะค่ะใช่
อ่า ก็หมายคุณพ่อก็มีห้องสมุดของตัวเองในบ้าน
ใช่ใช่ตั้งแต่เด็กใช่
แล้วลูกทันทีที่ลูกเกิดมา
แล้วก็เห็น ค่ะ
คุณแม่ก็หาหนังสือให้ลูกเลย
ค่ะ
แม้แต่เข้าห้องน้ำก็ไม่ละเว้นนะ
ใช่เข้าห้องน้ำ <laughs> ใช่หมายถึงว่ามันก็เป็นของเล่นให้เขารู้สึกว่ามันไม่เป็นการยัดเยียดให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะ
ผมอยากจะถามตอนช่วง ก่อนเข้าอนุบาลเนี่ยคนโตเป็นยังไง
ค่ะ ในในแง่ของหนังสือก็จะ
ติดหนังสือปะ
ถ้าให้เล่านิทานก็ต้องเล่าให้ฟังก่อนนอนทุกคืนนะคะ
แต่ไม่ติดหนังสือที่จะหยิบหนังสือมาอ่านเอง
คนโตเนี่ยไม่ติดหนังสือไม่หยิบหนังสือมาอ่านเองแต่คนเล็กเนี่ย
ติด
แปลกตรงที่ว่ายังอ่านไม่ออกแต่หยิบมาเปิดแล้วก็เล่าด้วยตัวเองเลยคนโตไม่เป็น
คนโตไม่ สาเหตุเพราะอะไรในทางที่สังเกตนะ
โดยทางสังเกตเนี่ยคิดว่าเป็นที่ตัว เขาที่เขาเกิดมาเป็นสิ่งที่ติดตัวเขาเกิดมาด้วยส่วนหนึ่งอะค่ะ
ว่าทำไมจึงเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่
แล้วคนโตตอนนี้หลังจากเข้าเรียนแล้วการรักการอ่านเป็นยังไง
ตอนนี้คนโตก็ยังคือเราจะเซตเวลาก่อนนอนนะคะว่าเป็นเวลาเหมือนกับว่าเป็นช่วงเวลาก่อนนอนว่าเออถึงเวลาอ่านหนังสือก่อนนอนอะไรเงี้ยทุกทุกวันก่อนนอนก็จะมาอ่านหนังสือกัน
จัดเวลา อันนี้ทำมาจนถึงลูกโต
อ่าทำจนถึงลูกโตถึงแม้จะมี สอบพรุ่งนี้ยังไงก็คือต้องจัดเวลาว่าให้อ่านหนังสือคนโตเขาก็จะหยิบหนังสือมาอ่าน
มาอ่านเดี๋ยวคุณแม่อ่าน
ค่ะใช่ เหมือนกับว่าเราทุกคนอ่านทุกคนอ่านก็จะรู้ว่าเออเนี่ยเดี๋ยวถึงเวลาละช่วงเวลาเนี่ยเขาต้องไปหยิบหนังสือมาอ่านแล้วเขาก็เหมือนกับว่า
นิทานให้ฟัง ก่อนนอน
รู้อยู่แล้วว่าหนังสือเราอ่ะมีค่อนข้างให้เลือกค่อนข้างเยอะเขาก็จะเออพอใจว่าไม่มีข้อบอกว่าไม่มีหนังสืออะไรให้อ่านอ่านหมดแล้วอะไรเงี้ยก็จะไม่ค่อยมี
ทีนี้อยากจะถามคนเล็ก เริ่มต้นยังไง พอทันทีที่เกิด
คนเล็กนี่ก็เห็นอยู่แล้วว่าคนโตเนี่ยโอเคเป็นแบบในแนวว่าเราก็ตั้งใจว่าคนเล็กเนี่ยผู้หญิงเนี่ยก็จะ
ผู้หญิง
ให้ลูกรักการอ่านเหมือนกันแต่คนเล็กเนี่ยพอพอเกิดมาปุ๊บพอพูดได้เนี่ยเขาเริ่มแบบ อย่างที่บอกอะค่ะเริ่มเปิดหนังสืออ่านแล้วก็เล่าเป็นเรื่องราวตามจินตนาการของเขาเองโดยที่เขายังอ่านไม่ออกเขาก็แบบ
โดยไปอ่านไม่ออกอืมอืมแต่คนโตไม่มี
วันๆเล่าคนโตไม่มีคนเล็กนี่มันมานั่งเปิดอ่านทั้งวัน
ไม่มีอันนี้เลย อืม
แบบว่าบางทีพูดเป็นคำกลอนด้วยแบบเราอ่านเป็นคำกลอนให้เขาฟังเขาก็พูดเป็นคำกลอนใช่ใช่แล้วก็มาเล่าแล้วก็ดูจากภาพแล้วก็จินตนาการไปเรื่อยเหมือนกับคาดว่าคนโตเนี่ยจะเป็นหัวทางด้าน
เขาก็จำจากที่คุณแม่ได้อ่านให้ฟัง
logic ทางวิทย์คณิตมากกว่าซึ่งในขณะที่คนเล็กเนี่ยจะหัวทางด้านศิลปะจินตนาการมากกว่า
ตอนนี้คนโตเรียนชั้นชั้นไหน
คนโตเรียนเรียนป สี่อะค่ะ
ก็เป็นไปตามที่แม่
ใช่ก็เหมือนกับหัวหัวจะชอบทางด้านคณิตศาสตร์
คาดการณ์ว่าชอบทางคณิตศาสตร์
logic ใช่ใช่เขาจะอ่านแต่การ์ตูนวิทยาศาสตร์แต่พออุ๊ยพอพอตอนแรกที่แบบลูกอ่านหนังสือออกเองนี่ก็แบบดีใจแบบดีใจที่แบบเคยฝันว่าเอออยากให้ลูกอ่านการ์ตูนความรู้เพราะว่าเหมือนกับว่ามัน
วิทยาศาสตร์ ครับ แต่เป็นเป็นแถบวิทยาศาสตร์
มันเขาเรียกอะไรอะคะมันต่อยอดได้เยอะอะค่ะต่อยอดความรู้ได้เยอะถ้าสมมุติว่าเขาสงสัยตรงนี้ว่าเฮ้ยทำไมนาซาถึงไปตรงนู้นเรามาชุมา
นี่คนโต
อ่าเรามาอธิบายให้เขาเนี่ยเราไม่มีทางอธิบายช่วยเหลือเขาไปได้ตลอดชีวิตคนเล็กเนี่ยก็คือหมายถึงในแง่ของ
อืม แล้วคนเล็ก
อ่านหนังสือคนเล็กเนี่ยจะไม่ค่อยอ่านแนวแนววิทยาศาสตร์จะอ่านแนวแบบจินตนาการอ่านนิทานอ่านอะไรเพราะเขาก็ยังเล็กอยู่ด้วยแล้วเขาก็จะแบบพี่ก็จะบอกบอกว่าทำไมน้องไม่อ่านหนังสือแนววิทยาศาสตร์แบบพี่อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกไม่เป็นไรใครอยากจะอ่านยังไงก็แล้วแต่เราก็แบบว่าตามใจเขาใช่ใช่ใช่
ตามตามสบายพูดง่ายๆ
ใช่ใช่
ก็พบว่าคนเล็กนี่หลากหลายมาก
อ่าคนเล็กค่อนข้างหลากหลาย
หนังสือแต่คนโตนี่จะเจาะจงไปทางวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ถ้าสังเกตไหมว่าการที่ลูกเราอ่านหนังสือเนี่ยพอลูกเราเข้าโรงเรียนแล้วเป็นยังไงเอาคนโตก่อน
จะเน้นแต่วิทยาศาสตร์อย่างเดียวนะ คิดว่าคิดว่าทางมาถูกทางนะคะเพราะรู้สึกว่าเหมือนกับว่า พอเวลาเขาเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเรียนรู้ไวอะค่ะเหมือนกับเขาเขาจะเข้าใจอะไรง่ายแล้ว
อืม
ตัวส่วนตัวเนี่ยจะไม่ได้ยึดติดกับว่าหนังสือแต่ตำราอย่างเดียวก็จะพาลูกออกไปข้างนอกบ้านด้วยไปเที่ยวอย่างสมมุติว่าอ่านเกี่ยวกับเรื่อง กุ้งดีดขันกับสวรรค์ป่าชายเลนอะไรเงี้ยเด็กก็อาจจะอยากไปไปดูป่าโกงกางป่าชายเลนใช่ไหมคะเราก็พาไปเดินป่าชายเลนเด็กก็จะเห็นว่าอ่ามีป่าชายเลนมีอะไรบ้างมีปลาตีนมีต้นโกงกางมีรากหายใจมีอะไรแล้วเขาก็จะเหมือนกับว่ามาเปิดหนังสืออ่านดูอีกทีนึงว่าเฮ้ยไอ้รากหายใจเนี่ยทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้เป็นอะไรเราก็อธิบายให้เขาฟังว่าเออหิ่งห้อยเนี่ยหิ่งห้อยน้ำจืดหิ่งห้อยน้ำเค็มไอตัวทำไมมันถึงกระพริบแสงอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าใช้หนังสือเนี่ยเป็นแว่นขยายให้เขาอีกทีหนึ่ง
อ่า
ค่ะเขาเหมือนกับคิดว่าส่วนตัวเนี่ยให้ความสำคัญกับหนังสือตรงที่ว่าหนังสือมันช่วยเปิดโลกการเรียนรู้
คุณผู้ชมคะ หลังจากที่เราได้ทำความรู้จักกับครอบครัวรักการอ่านครอบครัวนี้กันไปแล้ว เราก็จะเห็นจุดเริ่มต้นของห้องสมุด Apple Tree ที่สามารถปลูกฝังให้ลูกๆรักการอ่าน ถึงตอนนี้เราก็ขอพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับห้องสมุด Apple Tree กันให้มากขึ้น ซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมกันเลยค่ะ ห้องสมุด Apple Tree Library and Toy Bank ตั้งอยู่ที่ตึกช้างย่านพหลโยธินค่ะที่นี่ถือเป็นห้องสมุดสำหรับเด็กๆเลยนะคะ โดยหนังสือในห้องสมุดแห่งนี้มาจากหนังสือที่คุณแม่แจนซื้อไว้ให้กับลูกๆ จนกระทั่งมีความคิดที่อยากจะเปิดเป็นห้องสมุด จึงได้ซื้อหนังสือสะสมมาเรื่อยๆ จนมีมากกว่า สองหมื่น เล่มเลยทีเดียวค่ะ และที่นี่ยังได้รวบรวมหนังสือสำหรับเด็กไว้มากมายเลยนะคะ ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ มีทั้งหนังสือที่ได้รับรางวัล หนังสือ pop-up หนังสือ Mix and Match หรือหนังสือเล่มใหญ่ที่สามารถสร้างความสนใจให้เด็กได้ดีทีเดียวเลยค่ะ
ห้องสมุดในความเป็นมามันยังไงกันล่ะ
อ๋อค่ะก็เริ่มตั้งแต่ตอนสมัยเก้าปีก่อนที่เริ่มมีลูกอะค่ะก็ตั้งใจไว้ว่าอยากจะส่งเสริมให้ลูกรักการอ่านเพราะว่า เหมือนกับคิดว่าถ้าลูกรักการอ่านเนี่ยน่าจะเป็นต้นทุนที่ดีให้กับชีวิตเขาอะค่ะ
ไปเอาความคิดนี้มาจากไหน
ก็เหมือนกับอ่านหนังสือมาแล้วก็เห็นว่าทุกคนเนี่ยส่วนใหญ่คนที่อ่านหนังสือเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จในในทุกคนใช่ไหมคะแต่ว่าคนที่เขาเรียกว่าประสบความสำเร็จอะค่ะส่วนใหญ่เนี่ยจะมีหนังสือเป็นเพื่อนที่ดี ก็เลยรู้สึกว่า อยากจะให้ลูกเนี่ยรักการอ่านมันเป็นการเปิดกว้างจินตนาการ
ตอน ตอนคุณแจตัวเล็กๆพ่อแม่ก็ไม่ได้ส่งเสริมการอ่านกับตัวเองใช่ไหม
โอ้ไม่ค่ะหนูก็นิดหน่อยก็จะมีเก๊ะหนังสือที่เป็นหนังสือเกี่ยวกับว่าการ์ตูนอะไรเงี้ยที่พ่อแม่ส่งเสริมให้อ่านเพราะว่าจริงๆอ่ะแม่ตัวเองก็เป็นครูสอนวิทยาศาสตร์พ่อก็เป็นอาจารย์อยู่แล้วก็เลย
อ๋อ อ๋อ
เป็นครอบครัวนักวิชาการครอบครัวหนูสมัยก่อนยายก็ทำเปิดโรงเรียนที่ต่างจังหวัด
ก็อยู่ในบรรยากาศ แต่ก็ไม่ได้ส่งเสริมอย่างเอาจริงเอาจังเหมือนคุณแจน
ไม่ได้ส่งเสริมแต่ก็เราก็อยู่ในครอบครัวของ
ตอนนี้ใช่ไหม อยู่ในบรรยากาศ
ของ
อ่า
นักวิชาการของเกี่ยวกับพวกโรงเรียนอะไรอย่างนี้
ครับ
ค่ะทีนี้ก็เลยคิดว่าเด็กเด็กแล้วเด็กในสมัยเนี้ยค่ะมีสิ่งเร้ารอบตัวเข้ามาเยอะก็เลยคิดว่าถ้ามีหนังสือเป็นเพื่อนเนี่ยจะเป็นวัคซีนช่วยคุ้มกันในระดับหนึ่ง
อ๋อนี่ใช้ใช้หนังสือเป็นวัคซีนเลยนะ
นะคะ ใช่ใช่ใช่หมายความว่าคนที่อ่านมากเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีอะไรผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงใช่ไหมคะอย่างน้อยมีหนังสือเนี่ยเขาก็จะเปิดโลกให้เขารู้แล้วก็เหมือนกับว่าเขาอยากจะรู้อะไรเนี่ยเขาไปเห็นโลกของจริงเขาอยากจะรู้อะไรเขาก็สามารถมาเปิดหนังสืออ่านได้เหมือนใช้หนังสือเป็นแว่นขยาย ในโลกการเรียนรู้ของเขา อยากให้ส่งเสริมให้ลูกเหมือนรักที่จะเรียนรู้ด้วยตนเองอะค่ะซึ่งอันนี้เป็นเป็นสิ่งสำคัญเขาอ่านหนังสือแล้วเขาก็เหมือนกับจะเกิดคำถามขึ้นมาเกิดคำถามเราก็ไปดู ไปเรียนรู้จากโลกนอกห้องเรียนใช่ไหมคะแล้วก็กลับมาค้นคว้าในหนังสือได้อีกว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็นี่คือเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ซื้อหนังสือ แล้วพอสะสมมากๆขึ้นก็เกิดความคิดว่าน่าจะทำห้องสมุดใช่ไหม
ใช่รู้สึกว่าเหมือนมีหนังสือเยอะเยอะในระดับหนึ่งแล้วเราซื้อซื้ออีกหน่อยนึงแล้วก็เหมือนกับให้คนอื่นมาใช้ด้วย เหมือนกับรู้สึกมีความสุข ถ้าได้เหมือนกับมีโอกาสได้ส่งเสริมให้เด็กรักการอ่านอันนี้ไม่ได้พูดดราม่าหรือว่าให้ตัวเองดูดีแต่เหมือนรู้สึกว่าเอ้ยเห็นเด็กอ่านหนังสือแล้วมันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งอะค่ะ
คืออย่างนี้พ่อแม่หลายคนนะ
โอ้
อาจจะลืมไปแล้ว ว่าเคยซื้อหนังสือให้ลูกอ่านแล้วก็ไม่ได้เก็บเก็บสะสมไว้
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แต่ของคุณเนี่ยแจนเนี่ย เก็บไว้
ค่ะ
เก็บไว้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 จากสิบเป็นร้อยจากร้อยเป็นพันจากพันเป็นหมื่นไม่เคยทิ้งหนังสือเลยพูดง่ายๆไม่เคยเลย
ค่ะ ค่ะ
ไม่พอตัดสินใจ
อะไรมาก
หนังสือไม่เคยทิ้งเลย ก็เก็บไว้เรื่อยๆ จนอายุลูกเก้าขวบนี่ รอกันสองหมื่นกว่าเล่มนะใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะค่ะ
อ่า ก็เลยตัดสินใจว่า อยากจะให้ ลูกคนอื่นได้อ่าน
ค่ะ ก็เริ่ม น่าจะประมาณสองปีกว่าที่ที่ตั้งใจอะค่ะ สองสามสามปีแล้วก็ใช้เวลาแบบพอหลังจากที่ตั้งใจว่าจะเปิดแล้ว
ตอนลูกอายุหกขวบสิ ถ้าสองสามปีกว่า
เดี๋ยวหกเจ็ดแปดเก้าประมาณหกหกขวบหกเจ็ดขวบเนี่ยค่ะก็ตั้งใจว่าจะเปิด
คนโต อ๋อ
พอตั้งใจว่าจะเปิดเนี่ยเราก็เริ่มจัดคอลเลกชันให้เป็นหมวดหมู่เพราะตอนแรกมันก็ระเกะระกะพอตั้งใจจะเปิดก็ซื้อหนังสือเยอะขึ้นอีกเยอะเลยอะค่ะ
ฮะ
ตอนพอนั้นใช่ไปซื้อเติมเพิ่มขึ้นอีก
อ๋อไปซื้อเติมขึ้นอีก เติมเพื่อที่จะให้คนอื่นได้มาอ่านไม่ใช่เพื่อลูก
เพื่อใช่มันครบคอลเลกชันใช่
ไม่ใช่ลูกเราเท่านั้น
เพื่อลูกเราด้วยจริงๆอะก็เพื่อลูกเป็นหลักแล้วก็ต่อยอดไปให้คนอื่น
แล้วลูกชอบไหม มีความสุขไหมที่มีเด็กอื่นมา
เขาชอบเขาชอบเขาแบบว่ามีความสุขที่ได้แบบมีเพื่อนมามาอ่านหนังสือมาเล่นที่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
มาห้องสมุด วันนี้คุณแม่ฉลาดมากเลย
ค่ะ
แทนที่จะให้เด็ก
เราก็ได้รู้จักเพื่อนเขา
วิ่งออกไปหาเพื่อนข้างนอก
อ่า ค่ะ
ก็ในโรงเรียน ดึงเพื่อนดึงเด็กๆเข้ามาในบ้านด้วย
อ่าค่ะ อืมเราก็ได้รู้จักเพื่อนลูกด้วย
คุณผู้ชมคะ เรื่องราวของห้องสมุด Apple Tree ยังไม่หมดลงเพียงเท่านี้นะคะ ช่วงหน้าเรากลับมาติดตามกันต่อสักครู่เดียวค่ะ